สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่ตลาดโอท็อปปากเซเนาะพี่น้องแม่น้ำขิงเข้ามากับพี่ต่อเนาะพี่น้องพี่ต่อเพิ่นมาทำธุระอยู่ปากเซแม่น้ำขิงก็ได้ถือโอกาสติดรถเพิ่นมานำแล้วก็พาลูกสาวสองคนมาย่างเล่นโอท็อปพี่น้องจุดหลักๆสำคัญมื้อนี้ก็คือมาซื้อเสื้อแขนยาวให้อีพ่อพี่น้องเนาะหน้าหนาวแหละเพิ่นอยากได้เสื้อแขนยาวนะพี่น้องเพราะว่าเสื้อแขนยาวตัวแม่น้ำขิงซื้อให้รอบก่อนน่ะมันมันน้อยเนาะเพิ่นก็ให้ผู้อื่นไปละ <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาซื้อให้เพิ่นใหม่พี่น้องปะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมีตัวใดเลือกตัวใดให้เพิ่นน่ะสิถูกใจอยู่บ่น้อเนาะมากับพี่ต่อพี่น้องเพราะว่าไอ้ดอนเพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นเพราะว่าแม่น้ำขิงก็บ่ค่อยได้มาเซแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ไอ้ดอนเพิ่นก็บ่ว่างหั้นนะเพิ่นก็เดี๋ยวหน้าก็ยังงุมกับอันนั้นงัวควายเพิ่นอยู่เนาะที่มันเป็นพยาธินั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ออกมานาแต่เช้าไปหาซักยาซักบาดแหละพี่น้องบ่ค่อยได้มีเวลาว่าซั่นซะก็ได้ติดรถพี่ต่อมาถือโอกาสเพิ่นมาเวียกอยู่เซก็ได้มาพร้อมเพิ่นเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้เสื้อตัวใดแหน่ <laughs> ก็สิเอาบ่หลายปานใดดอกเพราะว่าลูกสาวก็บ่มีเงินปานใด <laughs> ช่วงนี้เนาะพี่น้องแต่ก็สิหาซื้อให้เพิ่นพอได้เพิ่นนุ่งอุ่นๆจักหน่อยเนาะมันยามหนาวเด้นะเพราะว่าก่อนสิได้เข้ามาไวค่ะแม่น้ำขิงไปหาเบิ่งอยู่แถวอ่าตลาดก็บ่มีเนาะพุ่นพี่น้องแต่มันก็เป็นแพที่บ่งามหั้นนะมันเป็นแพเบียดแพหยังไปซี้แม่น้ำขิงก็เลยบ่เอาคันสิท่าให้อ้ายดอนพามาก็คือสิโดนเนาะซามเพิ่นสิว่างเวียกแหละพี่น้องบังเอิญพี่ต่อเข้ามามื้อนี้ก็ดีขนาดเนาะติดรถเพิ่นเข้ามาไปพี่น้องเดี๋ยวไปเลือกนำกันว่าสิได้แบบใดทรงใดไปให้เพิ่นเนาะอุ้ยอุ้ยเพิ่นท้วงอิหยังอะน่ะไปลูกไปย่างย่างเด้เกิบกะกะมีอยู่ไปย่างมาไว้ผู้ย่างนำเอื้อยผู้ <laughs> ปะปะปะเอ้ยพาสองเอื้อยดอกมาเด็ดเซมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้สิตาบูบูเลยเสื้อแขนยาวนะบูบูลูกอีหยังลูกบูบูโอ้บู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 เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องจักว่าสิเอาแบบไรไปให้เพิ่นแหละไปเลาะเบิ่งสิได้ก่อนเนาะอีดาพี่มาลามาโซดเบื้องพี่มา ฮะ โอ้มีต้นคริสต์มาสเฉยเนาะ เออ ถ่ายบ่หูบ
ถ่ายรูปติลูก
เออถ่ายบ่หูบฮะ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้เด้อบ่ได้เด้อ ไปดูปะไปโซดอะปะ ไปหาเบิ่งให้พ่อใหญ่ก่อนดุ ได้เสื้อพ่อใหญ่เดี๋ยวจังอันนี้ เพราะว่าอยู่ตลาดมันบ่มีพี่น้องเอ้ยแม่น้ำขิงหาประมาณสองตลาดสามตลาดแต่ก็บ่มีเนาะ มันก็เป็นช่วงที่แบบว่า เข้าหน้าหนาวแล้วนะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็มาวิดหน้าหนาวก็บ่เข้ามาไวๆก็จักสิได้ซื้อให้ตอนใดหั้นน่ะ
เบิ่งกันเลย
จักเพิ่นสิมักทรงแบบใด
ตรงนี้หน่อยเด้ค่ะ
ที่แม่เขาเปิดเป็นจิงกะเบล
บ่
ได้ยังไม่ได้ เติมผู้ชายด้วย เขาว่าเบิ่งได้เลย เขาว่าเบิ่งได้ได้ ได้เขามาเบิ่งก่อนได้ บ่มาก็บ่เป็นหยังเขามาเบิ่งก่อน เสือบ่หรือสวม
แนมเบิ่งอันนั้นเสื้อแขนยาวให้พ่อเขาจักเพิ่นสิมักทรงใด
โอ้ให้พ่อเอาแบบนี้ที่นี่นี่เอื้อเขามาเบิ่งง่ายนี่เอื้อ เดี๋ยวเขามาเบิ่งง่ายนี่เอื้อ
ทรงนี้มัน อย่าเอาทรงวัยรุ่นหลายเพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก
บ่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 วัยรุ่นนี่เด้ เพราะว่าน้องเองเอาเมื่อพอน้องใส่ ตัวนี้บ่วัยรุ่นเด้อค่ะประกันให้ลูกแล้วก็มีแบบนี้ใส่ได้สองดาบเด้อ เอื้อสิเอามาให้แน่น้องสิดูพิเศษให้ลูกนะ
เบิ่งเลือก เดี๋ยวเลือกเบิ่งให้นำก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะอีหลาถือให้แม่ได้เบิ่งคนดู
แล้วก็มีแบบนี้เอื้อยเพราะว่าพ่อน้องก็หกสิบปลายปีกับเจ็ดสิบปีน้องก็เอามาให้เพิ่นใส่คือกัน
เออ โอ้มีแต่แพดีๆพี่น้องเอ้ย มันก็งามแหล้วเสื้อผ้าอยู่อันนี้
มีสีนี้สีนี้นำเด้อเอื้อยนี่นี่เอื้อย
อ๋อ ตีลาทรงสีอันนี้คืองามแต่ว่า แต่สิมักอยู่บ่เดะเนาะ
ตัวนี้มีสองสี บ่คันผู้เฒ่าเขามักมีคอตัวนี้มีสองสีมีสีนี้กับสีสีนี้เด้อเอื้อยนี่นี่
เออ พี่น้องงามงาม
เสื้อไม้น้องนี่เอื้อยน้องสิพิเศษให้เอื้อย
งามหลายหลายปานใดเดะตัวนี้น่ะ ป๊าดโธ่
รุดได้เอื้อยรุดได้
สี่แสนแปดพี่น้อง ก็งามอยู่ฮักซะว่า
เห็นไหม
อันนี้แท้ มันเป็นแพะจั่งซั้นเดะ
ราคาเดียวกันเลย
เออ
แล้วเตยลงให้เบิ่ง แต่มันเป็น
บัด
มันใส่ได้สองทาง
แพแพอันนี้เดะซะ
เนี่ย
ราคาเดียวเบิดบ่
เดี๋ยวสีโดด
เอาลูกหาย รู้สึกว่าหายเดี๋ยวมึงโหลดเดี๋ยวแบบนี้มันสิใส่ได้สองหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือกันเดี๋ยวๆเพิ่นเอาลงมาหรือบ่เอาลงมาก็ได้
ไอเด็กตัวนี้นี่มันคือกัน
เออๆ
เดี๋ยวสีมันอ่ะ
พี่น้องงามคักเนาะ
ตัวนี้ใส่ได้สองหน้า งาม
เดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
ทางนอกมันสิเป็น
พี่น้องเนาะ คือสิบ่ได้มุมเสื้อแถวนี้แหละ เพราะว่ามันงามแรงพี่น้องเอ้ยใส่เข้าไปอุ่นอุ่นเนาะ แพงแหน่แต่ก็อย่ามันซื้อให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นอุ่นๆว่าซั้นซะ อิหยังแม่อิหยังอิหยังใส่ โดยจักหน่อยลูกจักหน่อย
นี่
คือกันบ่นี่
โดยต่างแต่สี
แต่ว่าไซส์ L เออไซส์ไซส์เดียวกันบ่
ตัวนี้เอาเอา X เอ็กซ์ แอล ก็ได้เอื้อย หรือว่าเอา L บ่ เพราะว่ามัน มันหลุดลื่นกว่าหน่อยเดียว ผู้ชายเขามักไซส์ใหญ่เดะเอื้อย ย้านว่ามันคับคิงเขาใหญ่
พี่น้องตัวละสี่แสนปลาย
อ้ายคือบ่เอาสีนี้นำสีนี้ก็งามเอาสองโตโลด สีนี้จะก็ใส่งาม
สีใดมันสิเข้ากับคนดำ
สีนี้นี่ก็งาม เอาสีนี้แหละเอื้อย มันจั่งสิสว่างกว่า จะออกใสกว่าสีนี้
ว่าสิหาส่งให้เพิ่นนะมันก็สิได้แต่เสื้อตัว
ส่งก็มีได้เอื้อยจะเลือกมึงโลดนางเอาส่งวอมานี่ตัวมาใหม่หั่นนี่
แม่นส้งก็มี เออ มีเอาเป็นส้งวอร์ม
น้องสิรุ่นให้เอื้อย
อีลามาพี่ดูคนดู ลิงๆเอ้ยงามแฮงพี่น้องมีแต่ตัวงามเนาะ
ก็หมาย มันสูงเอาแบบนี้ติให้เพิ่นอีกอะ
ว่าอยากได้ให้ไวๆนะสำหรับบ่อันนี้ เออ
เอาแบบนี้
หลายปานใดส่งนี่
ตัวนี้นี่สองแสนแปด
มันเอาทีละอันนี้งามสีน้ำตาลงาม เอาสองตัวสีนี้ก็งามมันก็เอาเบิ่ง
มันสิหลุดให้เอื้อย
เออ
มันพอดี เป็นชุดเลยมันผ้านุ่มแม่นมาใหม่
มาใหม่นั่น ส่งผู้เฒ่า
มันอุ่นอุ่น นี่พอดีเลย
เอาสีใดน้อสีนี้บ่ คนดำเนาะอีพ่อเลาคนดำหั้นแหละพี่น้องคือเฮ็ดหั้นแหละ
สีครีมงาม
สีครีมนี่งามอยู่
เว้าก็บ่รู้เรื่องเป็นหวัด ขออภัยนำเสียงแม่น้ำขิงอาจสิบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน L แล้วบ่นี่ เอ็กซ์ แอล บ่ตัวนี้
โดย
บัด L ตัวนี้คือจั่งใหญ่เนาะ เอ้าแม่น้ำขิงสิแทกใส่โตก่อนจั่งสิ จั่งสิอันนี้รู้เนาะว่าไหนน้อยใหญ่ เพราะว่าใส่เสื้ออุ่นมันต้องใส่ใหญ่ๆแหน่จักหน่อยมันจั่งอุ่น
แม่น ไซส์ใหญ่นี่ ส่ำนี้นี่พอดี
เรียนว่าบ่แจ้งว่ะ
นี่
มีสองสีพี่น้อง
บ่บ่จะใส่บ่ได้มันเนี่ยมันบ่ได้
แม่น้ำขิงควรสิเอาสีใด คนดำใส่สีนี้แฮ่งสิบ่ดำกว่าเก่าบ่
แม่นส่ง
บ่ดำเอื้อย เอาสีนี้บ่เอาสีนี้บ่
บัดแพอันใด ตัวนี้เด้ซะ
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันเอื้อย
หรือว่าเอาผ้าดีผ้าอันนี้มันสิอุ่นกว่า
ผ้านี้ละอุ่นกว่าเอื้อยมันสิงามกว่าผ้านี้
นะ
เอาผ้านี้ ไอ้สีนี้นี่ เอื้อย อุ่นอุ่น
เออ เอานี่แหละเนาะ พี่น้อง แม่น้ำขิงว่าสิเอาสีนี้เนาะ เพราะว่าเราคนดำแน่เด้เอาศูนย์จุดห้าได้เลย คืออยู่บ่เอาไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยดิ
งามเอื้อย
ใหญ่แน่เพราะว่าเรา มันต้องใส่สีใหญ่ๆเนาะมันจั่งอุ่นพี่น้อง สี่แสนปลาย เอาเนาะ เอาตัวนี้แหละ <laughs> เพราะว่ามันมีสองสีหั้นนะ
ส่งบ่เอาบ่ ส่งบ่เอาบ่เหรอ
ส่งนำบ่
ไม่ส่งน้องสิรุ่นหายกันส่งส่งเสือใช่แล้วนางส่งบ่
อยู่ในนี้
ตัดสินใจเอาตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ
เอาส่งน้ำตีน้องสิรุ่นหาย
ในทางหลังเอื้อยหั้นเอื้อย
ส่ง
นี่น้องสิรุ่นหาย
อยากได้เสื้อให้ไวๆนำกับบัดนี้
เอาลูกเอือน้องสิรุ่นพิเศษให้เลย
โอเคพี่น้องเนาะ แม่น้องขิงตัดสินใจว่าสิเอาตัวนี้แหละเนาะ ขอบใจเอื้อยเนาะให้ <laughs> เอื้อยอันนั้นอยู่ร้านเนาะถือกล่องให้ เอาตัวนี้แหละเอื้อย
เอาสูงนำเนาะ
ม่วนขนาดสองเอื้อยน้อง บ่ได้มาโดน มาย่าง โอท็อป เนาะพี่น้อง ในใจก็อยาก โอ้ย อยากได้ส้งให้พ่อเพิ่นนำ แต่ว่าเสื้อตัวนี้ก็ สี่แสนแปด ห้าแสนเด้อจ้าพี่น้อง ยังซาวพันเนาะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด บ่เล่นของเพิ่นดงเด้อโอะๆเลย เพิ่นหายเด้อไปไป โดยงามงามลูกงามไปไปย่าง โดยงามแล้วเอองามงาม โอ้โอ้ไปไปไปย่าง ไปย่างเออเออ ไปไปเออพ่อพ่อเพิ่นสิให้ใจอย่าสิท้วงหลายเออทงตีนลูกไป ย่างไปนำเอื้อยพู้นเอื้อยไปฮอดพู้นล่ะ โดย บ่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 โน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  เออ โดนๆซื้อให้เพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ แพงแน่ก็เอาดูยังบ่ได้ใช้เลยตัวสี่ห้าแสน ก็ซื้อให้เพิ่นในใจก็อยากได้ส้งนำหั้นแหละมันหั้ก บ่มีเงินพี่น้อง แม่น้องขิงกัน ไปย่าง ส้งเพิ่นก็พอได้ใส่อยู่เพิ่นว่าเอาแต่เสื้อก็ได้ ไปย่างย่าง ย่างย่างย่าง โดยโดยโอ้ยเกือบงามบ่ลูกบ่โอ้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เอองามงามงามบ่เอาบ่เอาโนโนโนอย่าเฮ็ด เอองามงามงาม โดยโดยโดยโนโนไปใส่เออ เอองามไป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  <laughs> เอ้ยอยากได้ส้งเฮ้ย โอ้ส้งอันนี้แต่อยากได้อุ่นดีนะยามหนาวนี่ ไป บ่มีเงินดอกมาซื้อแต่เสื้อให้พ่อใหญ่ ก็พอ เพราะว่าอันนั้นพี่ต่อเพิ่นก็มาเวียกแป๊บเดียวนะพี่น้องแล้วก็ มื้ออะเนาะแม่น้องขิงก็ได้ได้เข้ามา บ่ได้มาเด่นมาหัวดอกเพราะว่าบ่ค่อยได้อันนี้โอ้ยงามเฮ้ยงามเฮ้ยอ่ะยิ้มบ้านได้ยิ้มบ้านแม่ถ่ายรูปให้ไหมอีดามาถ่ายรูปกันน้องมาไปไปยืนกันเมื่อไม่เป็นถ่ายรูปให้เด้อลาเอ้ยนั่งดีๆไปไปใส่กินอีหยังให้ปลาลูกมึงเนี่ยสบายดีปลาลูกนะติปลาลูกโดยกินนมป่ะลูกอีดาสบายดีปลาลูกนะ
สบายแล้ว
<laughs> ขนมคาปากอยู่เฮ้ยว่าไงสบายดีป่าลูกจังซั่นมื้อนี้สองแม่ลูกมาเที่ยวโอท็อปเนาะพี่น้องมาแบบประหยัดงบ <laughs> มาแบบบ่มีงบเนาะมาซื้อเสื้อให้พ่อใหญ่ได้เสื้ออุ่นตัวเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยได้เสื้ออุ่นตัวเดียว <laughs> นี่สีน้ำตาลก็จักเดียวสิมักได้บ่ล่ะเอ้ยบ่ไว้บ่แล้วก็คือสิบ่ได้อะไรพี่น้องพาลูกสาวมาเปิดหูเปิดตาเด็กน้อยเนาะม่วนบ่เออม่วนบ่กินนมเด่นเลยเนาะย่างเด่นซื้อถุงตีนบ่มาให้ไวๆเนาะพอได้อุ่นจักหน่อยเสื้อไวๆหั้นมีอยู่จักหน่อยสิว่าคือบ่ซื้อให้ไวๆนำแหน่เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องเอ้ยในใจก็อยากซื้อให้เบิดซุคนรักเบิดซุคนแหละแต่ว่ามันก็แม่พี่ก็บ่ค่อยมีเงินปานใดเนาะพี่น้องทำอิฐก็ว่าสิเอาราคาบ่แพงปานใดดอกพอได้ซื้อให้แม่ใบนำซื้อให้อีพ่อนำเนาะแต่ก็มันก็บ่เป็นตาเอาหั้นนะแพรธรรมดาก็ได้พี่น้องเอ้ยแท้แพรแบบว่าราคาบ่แพงปานใดมันก็นุ่งบ่ม่วนเนาะอันนี้แพรนิ่มนิ่มเด้อนี่อุ่นอุ่นเนาะข้างในนี่ก็ได้โอกาสหน้าเนาะมีเงินก็ซื้อให้เพิ่นอีกเสื้อใหม่ๆหั้นก็มีมีบางคนเพิ่นก็เฮ็ดอันนั้นคอมเมนต์มานะว่าเออก็บ่ติเพิ่นดอกเนาะซื้อให้ก็คือสิซื้อให้แต่ผู้เดียวว่าสิว่าแม่น้ำขิงก็สั่งในเน็ตมาดอกเนาะพี่น้องเป็นเสื้อแพรถักก็ให้ไวๆเนาะหากบ่ได้ถ่ายคลิปหรอกพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นอันนี้ไวๆนี่ดอกแต่เดือนสองเดือนหลังพู้นแหละเนาะมันก็พอได้ใส่เพราะว่าพ่อหั้นยากที่จะหาเสื้อใส่ได้คันบ่มาเลือกเบิ่งอีหลีอะหลอบ่หันสั่งในเน็ตแล้วหั้นย้านมันตัวน้อยตัวใหญ่คือจั่งซี้แหละเลาก็เป็นคนใส่เสื้อผ้าที่อันนี้แหน่นะ ลูกก็ยังบ่ได้หยังนะมื้อนี้ ได้แต่เสื้อพ่อก็มีแรงล่ะ เออ ได้แต่เสื้อพ่อก็ดีใจล่ะ แล้วก็ถุงนุ่มแค่นี้แหละพี่น้อง <laughs> พาลูกสาวมากินขนม ซื้อเสื้อแล้วแล้วก็นั่งท่าลุงต่อเนาะ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยหวัดกะเดียกะหลอ หวัดแฮงอีหลีอะหลอ อ้าวตาตั้งอยู่ ลุงต่อสิพาไปแพนซิปปออีกพี่น้อง
พูนพูน
เห็นน้องน้ำขิง อยากเด่นเออๆๆบ่ได้ตุ๊กตานี่
นี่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  อ่าตุ๊กตาใหญ่ฮะนี่ นี่ใหญ่อุบาทอุ
โอ้
พะโล้แท้
วันนี้ก็เหมาะสำหรับเราเลยพอดีเป๊ะ อู้
ไก่
ตุ๊กตาใหญ่
ไก่ที่บ้านคิดมาแล้ว
ปะ เออโอ้ยมันเด้อแล้วบ่
ทำไมไทยเลย
<laughs> ปะปะปะเออได้ไหมเอาอยู่โอ้แล่นไปใส่อย่างใหญ่บาดนี่ อุ้ย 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 โอ้ แหะแล่นมาใส่ยังคือบ่จับเลย <laughs> เอ้า พูนเอื้อยไปฮอดพุ่นล่ะ บัดสิมาซื้อเสื้อผ้าแล้วเพิ่นมาแต่ธุระบัดสิได้เมื่อเนาะพี่น้อง เห็นอันนั้น ร้านน้ำขิงจมอยากเด่นลุงโตก็พามา ปะปะไปถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้งามเฮ้ย ไปหาเอื้อยพู งามเฮ้ย งามเฮ้ย เออ ไป <laughs> อุ้ย เออน้อยงามบ่แม่พูนบางข้างในพูนข้างในแฮงงามพูนปะ ปะเข้า ยังมะ เออ เอออุ้ย ดีใจบ่ ฮะ ดีใจคักนะ <laughs> ดีใจแน่ดีใจแน่ ดีใจแน่ดู ดีใจแน่ปะไปถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปปะ เออข้าแต่ไอ โอ้สวยงามมาก ดีใจดีใจเออดีใจ ใส่ดีใจเบิ้ง ดีใจแน่ดีใจแน่ โอ้ยข้าไอใส่ดีใจเบิ้งใส่ดีใจเนี่ยไหน ฮะ อู้ เป็นหยังเป็นหยังลูกจะเป็นหยัง ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปไป เอาน้องถ่ายน้ำลูกไป ไปยืนข้างเอื้อยไปยืนข้างเอื้อยไป
มาพี่มาพี่
ยิ้มหวานๆเด้อ
เออ จำน้องไว้นะ
ยิ้มหวานๆยิ้มหวานแนมกล้อง
พี่พี่หันหน้ามาพี่
แนมกล้อง เอามือออกเซลฟี่เซลฟี่นะ ข้าไอบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกผู้นั้น
เอาว่าเอามือเอามือน้องออกนะ
เซลฟี่ เซลฟี่เซลฟี่
เออหนึ่ง
<laughs> เออเดี๋ยวไปไปไป เออลุงต่อพาหลานๆมาเปิดหูเปิดตาผม ไปลูกไปพี่พี่พี่เอื้อยอยู่ทางพี่พี่เอื้อยอยู่ทางพี่ มาพี่ลูกมาพี่ ใช่เฮ้ย เออ เออเออลาบูลาบูโหดโหด เออไปไปไปหาเอื้อยปะเอื้อยไปเด่นสไลเดอร์นะฮะปะ ปะ ปะ ยังอีกล่ะ เห็นเกิบวันนี้ถ่วงอยู่สุดทางพี่น้องเด้ดูกันกับเกิบไม่ลูกต่อสื่อให้นะเด้ปะเอออู้งามลายโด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 ยงามเนาะ เอองามลูกงามมากไปลูกมากไป เลยลาบูบูลูกลาบูบูงามไป โนบ่เห็นเขาเพิ่นจุดจุดไป <laughs> จะเป็นเก่งคนหน่อยกันนะ ว้าแต่อยากไร สร้อยเวทนาฬิกา หรูหรามากเลย ใช้ระดับคิง ได้ไปไหน อ้าวลูกเป็นต่อใจนะ เออว่าว่าอะไรเขาหมดเลย ไป มาแม่แก้ให้พี่โอ้ยมันเป็นบีบไหลพอ <laughs> มันบีบไหลพอไหม เอาดูอ่ะ เอาเอาบีบกดกด ไปยัง พามาเด่นสไลเดอร์ คนกับอะไรดอกมือนี่ว่าเป็นวันธรรมดา ไปลูกไป แม่ใส่ให้ ดังลง ตอนนี้ก็มาหอที่อันนะพี่น้องเอ้ยจนว่าค่ำ <laughs> เอ้ยหิวอีหยังกันนะ ฮะเพื่อนมาดูกินกับเปื้อนเปื้อนมันลม
ว่าโอ้ ให้ไปกินมื้อนี้เอาเบิ่งหั่น โอ
เอ้ย้
ร้านหับตอนนั่น
ได้ยังไงมาฝากพ่อใหญ่เฮ้ย
อืมร้านหับตอนเด้อโอ้ใช่เลยโอ้ฮะ
ของลุงต่อหันติ
หืม กินเองบ่จัก
เออ
กินเองบ่ได้จังไดเบิ่ง่ฮะ
ใส หายใหญ่เป็นบ่เลย หายใหญ่เป็นอยู่บ่ ใส่ตัวใดสิให้ใหญ่ตัวใดตัวใดดาสิให้ใหญ่
แม่นบ่ล่ะ
ฮะ
แม่น
แม่น <laughs> เออ
<laughs> ไม่ได้กินเอง โอ้ ลูกโอ้เฮ็ดจะได้กินเฮ็ดจะได้กินบอกว่าเฮ็ดจะได้กินเฮ็ดจะได้กินบอกเลยที่เฮ็ดจะได้กินนี่แน่
เออ แฮ่จะว่าสิ <laughs> อู้ยนะ
ฮะ แน่หันบ่ให้พ่อใหญ่ชอบไปพุ่นแล้ววันน่ะ
เออ
เอาเร็ว
ให้ยายกินนะติ
โอ้ยใหญ่คือน้ำลายอยู่นี่เฮ้ย
ดี พอเสือ
ใหญ่คือน้ำลายอยู่นี่เอ้ยพี่
แม่น้ำขิงยังดาวสิมักสินึกว่าสิใส่ได้ด้วยบ่
โอ
แสดง้แทงแทงเอาเบิ่งเบิ่งคือเบิ่งเบิ่ง
เสือเนาะ เบิ่งให้เสือโอ้มันเป็นเสือกันเนาะ
งามบ่ ฮะอุ่นๆนะคะพ่อ
อุ่นเลยครับ
ปีนข้างหน้ามาเบิ่งงามมักอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
ข้อยว่าอีพ่อแล้วคนดำจะสิเลือกสีใดหั้นเนาะ
โอ้ย
<laughs> ลองซุบใส่เบิ่ง
เสืออันนั้นเนาะเสือเสือราคาแพง
เออ
บ่ได้ใส่เสือราคาแพงอีกเสือ
แพงนะเฮ้ย
แพงเลยที่เนาะเสือเนาะ
ข้อยก็บ่ได้อิหยังได้เสื้อให้เจ้าตัวเดียวแล้วก็มา <laughs>
ตัวเท่าไรเด้อ
ทำอิฐว่าสิหาเอาราคาส่ำหนึ่งแล้วก็สิซื้อไปไว้นำก็ได้ว่าบัดหน้าซะ
ถ้าว่าแพงเท่าไรเด้อ
<laughs> แกะออกเสื้อนำเจ้านี่
เสือ
นี่เสื้อตั้งแต่คราวไหน
เสือเนี่ยมักตัวนี้มันหักมันขาดบ่ได้
ตั้งแต่ สีทหารมันจนสิดอกนะ
เสือทหาร
เอออากาศมันหนาวเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ข้อยก็หาบอบอยู่บ่ทักบ่เห็น
อืม
เจ้าก็มักใส่อยู่บ่บอบหรือว่าข้อยไปบ่ถูกบ่อนบ่จักแหละ
โอ้ยร้านไห้ก็ได้อิหยังอันนี้
เออ
อืม
ใส่เบิ่งพอดีกลับบ่หรือว่าใหญ่โพด
ยันน้อยแล้วเสือหรือบ่น้อยป่ะ
โอ้ เอ็กซ์ แอล พู้นนะคะ
เนาะ
บ่น้อยนะข้อย
บ่น้อยเนาะ
ฮะพอดีบ่เจ้าใส่สองตัวค่ะ
ทางนั้น เสือมันมันบ่มักตัวเดียวนี่แหละเพราะว่ามักมักกระดุมเนาะ
ฮีดซิบเบิ่ง เออ
เสือนะ
จะมักกระดุมติดหั้นบ่พ่อ
อืม
โอ้
มักกระดุมเสือมันมัน
มามันตัวมันมีกระดุมมันผัดบ่มีคอเจ้าผัดบ่มักเจ้าผัดมักตัวมีคอตัวนี้แหละพอคือหั้นเด้โอ้อะไรกัน
อ๋อ มันเป็นคือเสือผู้หญิงนี่เนาะ
สิคือผู้หญิงจะได้อีน่ะ
อยู่วะ
คือหั้นเด้
อืมอืม
ใส่ได้เด้อหนาแต่บ่หนาอุ่นแต่บ่อุ่นข้อยน่ะเลือกแพดีบ่ดีมาให้แพงปานใดก็ซื้อ
ว่าบ่ไทยเลยบ่ไทยอยู่เลยแหมนานครับ อันนี้นี่บ่แม่นนั่นบ่มีของบ่
บ่เออมันเป็นโซ่ซื่อๆเจ้าก็อย่าสิฮีดมาเด้อมีบ่ธงข้างในใส่เบิ่งเบิ่งข้อยก็บ่ได้เบิ่ง
ข้างใน โอ้ย
นี่
อืม
พอได้ใช้โทรศัพท์
คือต้องให้เนาะ
เออ เออก็คือคันสีตัวนั้นแฮ่งสิคือกันกับสีเสื้อข้างในเจ้าเนี่ยพอมันสิคือเสื้อใหม่ๆตัวนั้นตัวเสื้ออุ่นใหม่ๆ
ตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใหม่เห็นบ่แต่แบบเดียวกัน
เออ เออ แบบเดียว
อืมเหาะเนาะ
คืออยู่ดอก
อู้เหาะเลย
ฮะ
เหาะมาใหม่เนาะกำลังมาใหม่ <laughs> ระดับนะ
<laughs> บัดตอนเช้ามาบัดถามหาเสื้ออันนั้นแขนยาวนี่แหละพี่น้องจุดประสงค์ไปเซมื้อนี้ก็ได้เนาะไปนำ
อืม เพราะ
อันนั้นพี่โต
หนาวหนาวหลาย
พอไปหาอยู่ตลาดแล้วมันบ่มีแล้วมันก็มีแพ้แบบว่าบ่เป็นตาเอาหั้นนะที่จริงหั้นมันทรงแบบว่าบ่สมกับสี่ห้าแสนเด้อนะทรงเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ก็น่าสิเป็นกระดุมเนาะ
อืมไม่กระดุมแม่นนะ
เออคืออยู่ดอกผู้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 
อ๋อนี่บอกเลยบอกเลย
คือจั่งตัวนั้นก็ก็อันนั้นซื้อให้แล้วมันก็น้อยแล้วตัวอันนั้นเสื้อแขนยาวตัวนั้นหั้นแหละ
<laughs> ตัวไหน ไอ้มันกันนะมันน้อย
เออมันน้อยเพิ่นให้ผู้อื่นนะ
อันนี้มันพอดีอันนี้จ้องผีมันอยู่ผี
เออพอดีบ่ได้ตัวนี้ค่ะมันเป็นแบบว่าแพรยืดหั้นนะพ่อ
โอ้ ดี อืมโอ้ยใหญ่เลยตัวนี้พอดีงามเลยพอดีแล้ว
เออ เออ
อุ่นมันอุ่นดี
พอดีก็ใส่ดูๆมันหนาวก็ใส่ใส่ไปหั้นมานี่ตัวนี้ก็ไว้ใส่เบิดอะ
อืมปลาไปหน้าแล้วบัดนี้ตัวนี้
<laughs> ได้ใบน่ะติมอยู่หน้าตีตัวนี้ <laughs> ได้ใบน่ะติมอยู่หน้าเฉยมันหนาว
ไปอยู่หน้า อ่าติดอยู่แล้ว โอ้
บ่ได้อิหยังได้แต่น้ำหวาน
บ้านมากินใช่ละ
เออ น้ำหวานแล้วก็ปลาหั้นแหละเอาบ่
ว่า
เอ้าปลาแล้วก็เฮ็ดเฟืองจะกินข้าวก็ยังสิบ่แดกแต่หมูเนี่ยเขาเอามาให้ปลาเนี่ยจะมักพี่น้องแม่น้ำขิงสิพามาเบิ่งผักพู้ไก่ไอ้ดอนเอาเข้ามาแต่นะสะกะงามงามใบเขียวจนบ่เห็นดิน มารอบนี้สะกัดเหลือแต่ตอหน่ายค่ะผักหอมป้อมก็พู้หมุนเบิดโอ้ยข้อยละอุตส่าห์แพงขี้ฮักขี้ฮอดไก่มันเคยกินเนาะพอเอาเข้ามาบ้านแล้วมันก็เขี่ยตอดกินโอ้โอ้หมุนเบิดอุตส่าห์บัดใส่ฝุ่นสาวฝุ่นเด้โอ้พี่น้องเอ้ยผักกาดไปแล้วเเหลือแต่ตออีเดียวเนาะสิกินเป็นมันตอดกินใบเนาะตอดใบอันนี้มันก็ตอดกินอยู่ใบตอดแล้วก็เหี่ยจะมาบุญ แม่น้ำขิงบ่ได้รด บ่ทันละรดเนาะ มันก็เลยบ่อยากชื้นเท่าใด เอ้อ จนค่ำเนาะพี่น้องมาฮอดเรือนก็ได้ เอาเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกัน อี พี หน้าเด้อ ขอบใจที่เข้ามารับชม คลิปแม่น้ำขิงเด้อ ขอบใจที่ติดตาม ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง